เกมนี้คนดูก็ได้ donate ให้ตามอสแจกในให้เพื่อนสี่หัวนะครับ
ลองในนี้นะ
บอดทางนั้นเลย
ของฟรีอย่างนี้เราก็ชอบดิ รออะไรอ่ะ จะสนุกแค่ไหนไปดูกัน
เขา
ตายตาย
โอ้ยตะมอสนะผม
ตายตาย
โดดลงว่ะ
หลังเขาอีกอะตะคิม
เดี๋ยวผมเล่นไก่ตูนนี่
ไอ้ยามาเต็มเลยว่ะตะคิม
ตายตายตาย
ซ้ายขวาเลย
ตาย
ตูนพี่ใส่กระสุนก่อน
เพื่อนโดนละ
ผมก็ต้องใส่เหมือนกัน
มาเลยมาเลยมาเลย
เอ้า
โอ้ยตูนเต็มเลย โอ้ยเฮีย
เคียงสุดหมด
ไปเล่นยาววะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กระสุนยังไม่เต็มเลย
เจ้าบอกผมกดไปก่อนอ่ะ
ตาย
สวย
บนหัวผมช่วยหน่อย
ตรงไหนตรงไหน
กดไปหมดเหรอ
กระสุนหมดบนหัวบนหัว
โอ้โห
มาแล้ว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 
ตายเข้าหัว
สวยสวยตุน
เหลือเขาอะไรวะเขา
โอ
เรียบ
เดียวเหรอเขาเรียกเขาเดียวเหรอมีมันยิงกันหลังเขาเดียวอ่ะ
้ออกมาแล้วอ่ะ
อะไรวะบอดหรือเปล่าวะนั่นอ่ะ
ผมขอดีกระสุนนะ
เขาเดียวบอดหรือเปล่าวะ
ไม่บอดนะพี่
ผมไปเล่นรอเดี๋ยวผมไปเล่นรอนะ
โอเค
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมคุณภาพและราคาถูกเกม Arena Breakout เพียงแค่ใช้เลข ยู ไอ ดี เท่านั้น รับรองความคุ้มค่าถูกกว่าเติมเองลดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว และเขายังมีบริการเติมเกม mobile อื่นๆอีกมากมาย สามารถติดต่อได้ที่เพจ แอปเปิ้ลมิ้นท์ รับเติมเกมและ ไลน์ แอด แอปเปิ้ลมิ้นท์
เป็นอะไรเนี่ยเอากดไม่ติดโอ้บั๊กอะไรก็ไม่รู้
โอ้ยเซตหกหมดเลยวะตะมอส
เอาแล้วไหนตะคิมไปไหนอะ
ผมเก็บมาใส่เซตแล้วพี่ชาย
โอ้โหบั๊กอะไรเนี่ย เอาไหนตะคิมหายเฉย
ผมเก็บมาแล้วโหล
เอา
แกเป็นไรดิตอนนั้น
มันบั๊กอะดิ
ว้าวคลิปทิ้งไว้เหรอศพฟรีศพฟรี
เหี้ย
ศพฟรีศพฟรี
เฮ้ย
ผมตาย
จากไหนได้จากไหน
คือหน้าผมพี่มอส
จบฟรีนะคือ
พี่มอส
หวังแล้วนะท่านครับ
เออ
ตาย
มีก่อน
ใช่
เอา
ไอ้ยาของดีทั้งนั้นเลย
ไอตูนเสร็จยัง
ออกไหนพี่ชาย ขอแซบก่อนได้ไหม
กูไปรอในไฮแล้วกันงั้นแหละ เฮ้ยไอตูนไอเชี่ยกูโดน ตาย
ข้างบนเหรอไอ้ยา
โอ้โห เกือบตาย
บนหัว
โอ้โหใจกูเต้นตุบตับตุบตับตุบตับเลยอะ
หน้าผมมีตัวนึง โอ้ยมีตัวเคาะโอ้โอ้บนอาวีผมมันไม่ตาย
ตายไหม ตายไหม
ไม่ตายไม่ตาย มีตัวคอสมีตัวคอสไกล
พี่เจ็บหนักนะ
ได้ได้ได้
เอาขึ้นก็ขึ้นมา พี่ได้แล้ว
ไอ้ยาเนต ผมกินเพจมันทั้งพี่
กูตายโอ้ยกูเจ็บหนักไอ้ตุ๊ก กูล้มไอ้เชี่ยเอ้ยโดนระเบิดสวยตูเหลือตัวเดียวตัวเดียวเหลือตัวตัว
ตายตายอีก
สวยเนาะ
ไป
หมด
หมดแมปสักทีดีวะ
เยอะจังวะ
หมดดิยี่แปดยี่สี่ ยี่สิบสิบหกดิ ยิงขนาดนี้
<laughs>
<laughs>
แม่งเยอะจังวะ
ไอ้เหี้ย มาจากทิ้งผ่าตัด
ตอนทีวีมีแต่คนเอาเซตหกลงแน่นอนอยู่แล้วฮะ ร้อยห้าสิบ ยิงไปสามตัว
แต่แค่เสียดายเสียดายเกาะเฉย
เกือบแห้ง
ไอ้ยาแปดแสน
ไป โอ้โห
กูจะปล้นของตะกินซะหน่อยแม่งเอ้ย ยอดที่ของแท้
ไหนแตกไหนแตกริมเลริมเล
แล้วอยู่ไหน
จุดเขาเกิด
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอ่ะ
ริมเลริมเลริมเล
อาร์ พี เค อาร์ พี เค กูสโมกให้มันทำไมน้อง
ใส่ไหนอะพี่
ตายอีกหนึ่งตายอีกหนึ่ง
สวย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 ทำดีทำดี
ตัวหน้ากู
ตาย
อีกตัว ไหนก็เหี้ยแล้ว
ไหนต้องยิงอะไหน
เอ๋
สู
หมดแล้วเหรอ
หมดแล้วมั้งอ่ะ
ไหนปะวะ
ก็เหี้ยอะไร
<laughs>
ไม่ใช่ไหนสรุป เออ
ก็บอกแล้วมาใส่ไหนมา
ไหน
ดินเก่าจังวะ
ไอตัวเนี้ยไหนข้างล่างเนี่ยตัวเนี้ย
อันไหนไปได้ไหนกันลืบซับลืบซับ
บอกแล้วไหนหัวสี่
ใช่หรอ
กระจกไอ้เหี้ย